สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเกมนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลครับคู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพบกับราชมิตรผล เอฟ ซี นะครับเราก็เลือกซามูเอลโรซ่านะครับมีผลงานโดดเด่นแล้วก็ทำได้หนึ่งประตูครับ
โดยเฉพาะเกมรุกครับช่วยกดดันนะครับให้ราชบุรีเองเล่นลำบากเหมือนกันนะครับและรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับการครองบอลเก็บบอลอะไรต่างๆนะครับก็เปิดโอกาส assist อะไรต่างๆให้เพื่อนทำได้ดีครับสุดท้ายที่เราก็เลือกซามูเอลโรซ่าครับ Man of the Match ในเกมนี้ครับ
การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอยกตำแหน่ง Man of the Match ให้กับยานิกโบลี่ครับ
ผมก็เช่นกันครับผมก็มองว่ายานิกโบลี่เนี่ยเป็นตัวแทนของความพยายามครับแกผิดพลาดเยอะแยะยิงวืดยิงวาดนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วมาทำประตูชัยได้จริงๆในช่วงท้ายเกมแล้วเป็นประตูตัดสินเกม
คือรับบอลมาแล้วก็ยิงเหน่งๆเข้าไปครับแล้วฟุตบอลตัดสินกันที่ประตูนี้
ครับ
ดังนั้นผมกับพี่ต้าเห็นตรงกันครับ Man of the Match คือยานิกโบลี่ครับ
โบลี่ครับ
เกมโปลิศเทโร เอฟ ซี และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเราลงความเห็นกันว่าเลือกไปที่ชาตรีฉิมทะเลผู้ทำประตูที่สองให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนอกจากเขาจะทำประตูได้แล้วในฐานะที่เล่นเป็นปราการหลังเขาสามารถจัดการกับเตียโก้ชูลป้ากองหน้าที่ยังรูปร่างสูงใหญ่กว่าตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ชูลป้านั้นแผงฤทธิ์ไม่ออกเลยครับ
โดยเฉพาะการตัดเกมแดนบนที่ไม่ให้โปลิศเทโรได้บุกขึ้นมาได้เลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับชาตรีฉิมทะเล
และนั่นก็คือ Man of the Match ชาตรีฉิมทะเล
คู่ระหว่างตราด เอฟ ซี กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ Man of the Match นะครับเรายกให้กับโชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับ
ลงมานี่ก็ช่วยให้ทีมได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมนะครับทางโชติพัฒน์เองก็แอสซิสต์ไปหนึ่งครั้งด้วยนะครับให้กับทางบิลโรซิมายิงได้ในนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับขึ้นนำ สามหนึ่ง ก็ถือว่าลงมามีส่วนกับเกมสองประตูแล้วก็เป็นสองประตูสำคัญในเกมนี้ให้กับสิงห์เชียงรายนี้บุกมาชนะทางตราดสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
คู่ระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับระยอง เอฟ ซี ครับเลือกไปที่ซาดอร์มิซาเยฟครับทำหนึ่งแอสซิสต์ครับประตูแรกให้กับทางด้านของสุพรปินะกาตาโพครับก่อนที่จะยิงเองครับอีกลูกหนึ่งครับนาทีที่สามสิบเอ็ดครับเป็นประตูที่สองให้กับ เอส ซี จี เมืองทองครับแล้วก็ระหว่างที่ยังอยู่ในสนามเนี่ยก็สามารถต่อบอลสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้เป็นอย่างดีครับสมควรที่จะได้รับตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ไปครับซาดอร์มิซาเยฟครับ
พีทีประจวบ เอฟ ซี ครับเปิดสามอ่าวสเตเดียมพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ
ผมเลือกให้เป็นทางวิลเลนโมต้าครับเพราะว่านี้พวกเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีส่วนมากในแนวรุกของพีทีประจวบเล่นได้มีประโยชน์กับทางวิลเลียมเอนริเก้เยอะแม้ว่าจะพลาดจุดโทษเนี่ยแต่ว่าเขาเป็นคนแอสซิสต์ให้กับทางภูมินแก้วตาในนาทีที่แปดสิบเก้าต้องถือว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่ทำให้เป็น Man of the Match ในใจของผมแล้วครับในวันนี้
เกมระหว่างนครราชสีมากับชลบุรีนะครับซึ่งวันนี้ผู้เล่นของโคราชหลายต่อหลายคนถือว่าเล่นได้ดีนะครับแต่ว่าคนหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นตลอดเกือบจะทั้งเกมเลยก็คืออัมบรูออตาร่านะครับ
โอกาสที่จะ ปั่นป่วนแนวรับของชลบุรีนี่มีทั้งเกมครับอามาดู แล้วก็จบด้วยการยิงประตูย้ำชัยกับทีมครับ ชนะไป สองศูนย์ เนี่ย
นอกเหนือจากทำประตูได้แล้วก็ยังประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างกิดี้คันยุกได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเกมในวันนี้เราสองคนขอเลือกอัมบรูออตาร่านะครับเป็น Man of the Match ครับ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็เปิดบ้านถล่มสมุทรปราการซิตี้ไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับ และเราสองคนดูแล้วครับว่าผู้เล่นที่น่าจะเป็น Man of the Match นั่นก็คือวันเดอร์ลุยส์ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นตลอดทั้งสองครึ่งเลยนะครับมีโอกาสในการลากเลื้อยลากจี้ตลอดนะครับปั่นป่วนแนวรับของทางฝั่งสมุทรปราการได้ตลอดนะครับแล้วยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้ที่ทำให้ทรูแบงคอกสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับ
ดังนั้นบทสรุปของ Man of the Match ก็คือวันเดอร์ลุยส์ครับ
Zense Football.